12 เส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศ ที่พิเศษไม่ธรรมดา ถ้าพูดถึงเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศ คุณคงนึกถึงถนนที่มีทหารยืนถือปืน มีสุนัขตำรวจและลวดหนามมาคอยตรวจหนังสือเดินทางสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ในความเป็นจริงแล้ว บนโลกนี้มีการแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศที่แปลกๆอยู่มากมายเต็มไปหมด วันนี้ทางช่อง The Story จะพามาชมพื้นที่พรมแดนเหล่านี้ กับการแบ่งเขตแดนประเทศแบบแปลกๆ ที่รับรองว่าคุณต้องไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน 1. เยอรมนี สาธารณรัฐเช็ก แบ่งเขตแดนด้วยภูเขาที่สวยงาม 2. นอร์เวย์ สวีเดน ทางลาดที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนี้ คือเส้นแบ่งเขตระหว่างสองประเทศ 3. โปแลนด์ ยูเครน รูปปลาตัวยักษ์ที่ถูกแบ่งกลาง เป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งเขตแดนของสองประเทศ 4. สวีเดน ฟินแลนด์ คุณสามารถเล่นกอล์ฟบนเส้นแบ่งเขตแดนได้ 5. อาร์เจนตินา ด้านซ้าย บราซิล ด้านขวา ปารากวัย ด้านบน 6. บราซิล อุรุกวัย จุดเขตแดนนี้แบ่งกันด้วยทางเท้าเท่านั้น 7. แคนาดา อเมริกา เขตแดนจุดนี้ผ่าทะลุเมืองดาร์บี้ไลน์โดยทะลุผ่านตึกนี้ 8. เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ที่มีคาเฟ่อยู่ติดแนบชิดเขตแดน 9. เนปาล จีน สองประเทศที่แบ่งเขตแดนผ่านภูเขาเอเวอเรสต์ 10. เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ เส้นแบ่งเขตแดนของสองประเทศที่อยู่ในตึกยูโรสบิสเนสเซ็นเตอร์ 11. รัสเซีย อเมริกา เกาะแห่งนี้อยู่ระหว่างรัฐปกครองอิสระชูโคตกาของรัสเซีย และ阿拉สกาของอเมริกา โดยห่างจากทั้งสองประเทศฝั่งละ 35 กิโลเมตรเท่านั้น 12. จีน มองโกเลีย เส้นแบ่งเขตตรงนี้พิเศษตรงที่อยู่ระหว่างไดโนเสาร์สองตัวจูบกันอยู่